สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เพื่อนๆใน Facebook และกลุ่มต่างใน Facebook และใน YouTube และใน TikTok และในลิและใน Story และผู้ติดตามนะครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นพระพิฆเนศปางสองเศียรสี่กรแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับ น้ำหนัก1โลครึ่งนะครับ ส่วนฐานหยกนี่นะครับหนัก 2.2 กิโลนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ ผมโชคดีมากครับขณะนี้ไม่ว่าคุณผู้ชมท่านใดไปถาม Google นะครับพระพิฆเนศปางสองเศียรสี่กรแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ Google ได้นำองค์นี้ผมลงหน้าหนึ่งเป๊ะๆเลยนะครับ ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับ และตลอดไป แต่ก็องค์นี้ก็ใหญ่จริงๆนะครับ เพราะก่อนที่จะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้น้ำหนัก1โลครึ่งนี่นะครับ 7,500 กว่ากะรัตนี่นะครับ ต้องใช้ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติหนักไม่ต่ำกว่า 4 กิโลขึ้นไปทุกวันนี้หาในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะทับทิมสตาร์ธรรมชาติทั่วไปหนักไม่ถึง100กะรัตนะครับมันจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ต้องหนักไม่ต่ำกว่า 20,000 กะรัตขึ้นไปนะครับ ถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับ สมควรแล้วนะครับ ที่จะเป็นพระพิฆเนศปางสองเศียรสี่กรแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เลยเฉพาะคุณผู้ชมที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่า และข้อสำคัญกูเกิลการันตีใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะผ้าปางต่างๆนะครับ ที่แกะด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมสตาร์เช่นนี้และทับทิมธรรมชาติและไพลินสตาร์นะครับ ผมมีไม่ต่ำกว่า 60 องค์นะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งดูเล่นคลายเครียดเป็นบุญตาไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ แล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมชาติของประเทศโมซัมบิกและก้อนพลอยทับทิมสตาร์เมื่อไป search Google ถาม Google ก้อนใหญ่ที่สุดในโลก2ก้อนแล้วยังมีเม็ดทับทิมสตาร์หลังเบี้ยใหญ่ที่สุดในโลก1เม็ดนะครับ ผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า800คลิปนะครับเรียนผู้ชมนะครับและยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกจำนวนมากนะครับ คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับไปติดตามชมเล่นนะครับ ใครเครียดเป็นบุญตาได้ และข้อสำคัญนะครับ เมื่อไปติดตามชมนะครับ มีโอกาสนะครับ ช่วยติดต่อผ้าปางต่างๆ ของผมถ้ามีเวลานะครับ ที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีนะครับแต่ละองค์ราคาสูงนะครับเรียนผู้ชมนะครับ ลงถูกที่ถูกจังหวะคุณผู้ชมก็จะได้เงินใช้นะครับ ยังไงนะครับ ไปติดตามชมที่ YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้งไม่เข้าใจอะไรถูกใจอะไรก็โทรศัพท์ปรึกษาผมได้เบอร์ศัพท์ติดต่อผม 0819071179 และ 0961978894 นะครับหรือผมจะถ่ายความสวยงามละเอียดให้ท่านผู้ชมดูพระทิมในปางสองเศียรสี่กรองค์นี้นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้เมื่อถาม Google แล้วจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานที่เมื่อไปถาม Google ลงไว้หน้าแรกว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกและจะถ่ายเม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเล็กกว่านี้หลายเท่าจะขาย 1,865 ล้าน บาทให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ เห็นพระพวกผมอยากรู้อะไรถาม Google จะบอกเราทุกสิ่งในโลกผมก็อยากจะดู พระทิพย์เนตรปางสองเศียรนะครับสี่กรแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นบุญตาผลลัพธ์นะครับพอผมถาม Google เห็นไหมครับได้นำพระทิพย์เนตรปางสองเศียรสี่กรเมื่อกี้ที่ผมนำเสนอท่านผู้ชมทั้งต้นนะครับมาลงหน้าหนึ่งเป๊ะๆแล้วนะครับว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแต่องค์นี้ก็ใหญ่จริงๆนะครับเพราะหนักถึง1 โลครึ่งก่อนจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ต้องใช้ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติซึ่งหาไม่มีแล้วนะครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่า4 โลขึ้นไปนะครับถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับสมควรแล้วนะครับที่เป็นพระทิพย์เนตร ปางสองเศียรสี่กรแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับเม็ดไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมได้ถาม Google นะครับอยากจะดูเป็นบุญตาเขาได้นำเม็ดนี้มาลงนะครับน้ำหนัก 1,404 กะรัตหนักแค่ 2.8 ขีดนะครับ เบากว่าผมหลายเท่านะครับสิ่งที่ผมตกใจนะครับเขาจะขาย 1,865 ล้านบาทนะครับเม็ดแค่น้ำหนักแค่ 2.8 ขีดเบากว่าทิพเนตรผมตั้งหลายเท่านะครับเพราะพระทิพเนตรผมหนักถึง1 โลครึ่งนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับศักดิ์ศรีนะครับเม็ดไพลินสตาร์เม็ดนี้นะครับวงการอัญมณีทั่วโลกถือว่าเป็นแม่ทัพนะครับถูกกว่าทับทิมนะครับ ทับทิมนะครับสตาร์นะครับทับทิมน้ำดีๆสีดีๆแพงกว่าเพชรนะครับเขาถึงเป็นราชาแห่งพลอยนะครับแต่ก็ถูกต้องนะครับที่เขาจะขายตั้ง 1,865 ล้านบาทนะครับเพราะ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับถูกต้องนะครับส่วนพระทิพย์เนตรของผมนะครับที่ Google การันตีไว้นะครับเมื่อไปถาม นะครับพระทิพย์เนตรปางสองเศียรสี่กรแก่ด้วยพระทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็ลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกเช่นกันผมไม่เชิญถูกๆนะครับผมไม่เชิญแค่450 ล้านพอนะครับเพราะผมต้องการได้เงินด่วนนะครับไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับคนที่เชิญไปนะครับแล้วลองเก็บไว้นานมีมูลค่าเพิ่มเพราะเมื่อไหร่ถาม Google นะครับพระทิพย์เนตรปางสองเศียรสี่กรแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกจะนำองค์นี้มาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกตลอดไปเก็บไว้นานมีมูลค่าเพิ่มนะครับเรียนท่านมหาเศรษฐีเมื่อมาชมคลิปวิดีโอนี้ถูกใจนะครับมาดูองค์จริงได้นะครับ450 ล้านถูกๆนะครับเก็บไว้นานมีมูลค่าเพิ่มนะครับเพราะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็จะหาก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติหนักไม่ต่ำกว่า4 โลมาแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ในโลกนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ถ่ายพระทิมเนตรปางสองเศียรสี่กรองค์นี้ของผมนะครับเมื่อไปถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกท่านผู้ชมดูนะครับที่ Google ในลงหน้าหนึ่งไว้เป๊ะๆว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแต่ก็ใหญ่จริงๆนะครับเพราะองค์นี้หนักถึง1 โลครึ่งแล้วเมื่อกี้ได้ถ่ายเม็ดไพลินสตาร์นะครับที่ Google ลงว่าเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกหนักแค่ 2.8 ขีด 1,404 กะรัตเบากว่าผมหลายท่าจะขาย 1,865 ล้านบาทนะครับก็ถูกต้องนะครับสิ่งใดที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับส่วนพระทิมเนตรองค์นี้ของผมนะครับ ผมไม่เชิญถูกๆนะครับ450 ล้านพอนะครับเพราะผมต้องการได้เงินหนุนไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับเรียนท่านมหาเศรษฐีที่นับถือองค์พระเทพเนเทพปัญญาเทพศิลปะเทพประสำเร็จนะครับเมื่อมาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับมาเชิญไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังรับประกันองค์นี้จะใหญ่ที่สุดในโลกตลอดไปนะครับเมื่อถามกูเกิลนะครับเก็บไว้นานมีคุณค่าเพิ่มแล้วข้อสำคัญนะครับ ถ้าเศรษฐกิจดีราคานี้ผมไม่เชิญนะครับผมไม่จะขึ้นราคาหลายเท่านะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับพอสนใจก็รีบโทรศัพท์มาเชิญไปนะครับ โทรศัพท์ติดต่อผม 0819071179 และ 0996197894 นะครับผมนพภูมิ แซ่ตั้งอยู่กรุงเทพนะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์ระยิบระยับเลยนะครับ เห็นไหมครับเรียนผู้ชมนะครับเหลือบสตาร์เต็มทั่ว ลำตัวขาเขอ นะครับท้องเทิงใบหน้านะครับรัศมีนะครับระยิบระยับไปเลยนะครับ และดูข้างหลังนะครับนี่แกะเป็นศิลปะอาร์ติกมีเจ้ามังกร เจ้า เทพ พญานาคนะครับองค์เทพพญานาคด้วยนะครับ เห็นไหมครับเหลือบสตาร์ระยิบระยับ ทั่วเลยนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับเนื้อก็สวยที่สุดในโลกนะครับเรียนคุณผู้ชมเห็นไหมครับโปร่งใสนะครับขนาดหนักถึง1 โลครึ่งนะครับนี่ถ้าผมถ่ายกับอากาศนะครับความพิเศษสุดตรงนี้ไม่ใช่ว่าเป็นพระที่ไม่ได้ปางสองเศียรสี่กรแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนื้อก็โปร่งใสสวยที่สุดในโลกด้วยนะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับ เนื้อพลอยนะครับโปร่งใสพิเศษนะครับไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเนื้อก็สวยที่สุดในโลกนะครับเพราะแก่จากพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับก้อนพลอยก้อนใหญ่ๆเป็นหนักเป็นกิโลก็เนื้อโปร่งใส20 ประเทศหนักแค่ขีดเดียว500 กะรัตก็ทึบตันนะครับความพิเศษสุดตรงนี้ที่หาในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับชัดเจนนะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ที่นับถือองค์พระทิมเนตรเทพแห่งปัญญาเทพแห่งศิลปะเทพความสำเร็จนะครับมาเชิญองค์นี้ไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ เพราะจะหาองค์ใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วก็เนื้อสวยเช่นนี้ไม่มีแล้วนะครับผมให้เชิญแค่450 ล้านบาทถูกๆนะครับสนใจท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ สวยงามยิ่งนะครับแกะเป็นศิลปะอาร์ติกนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วฐานก็หยกเขียวพิเศษหนัก2 โล 2 ขีดนะครับ สวยงามยิ่งนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับที่จะมีพระทิมในปางสองเศียรสี่กรแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับเชิญไปนะครับมีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับเพราะจะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกตลอดไปเมื่อไปถามกูเกิลนะครับ